สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ แฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันในช่วงสายๆหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกนะครับ แล้วก็ที่อำเภอวังชิ้นเนี่ยมีเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับ แต่ว่าที่ที่ฟาร์มเนี่ยไม่ไม่เป็นไรนะครับ ที่ฟาร์มเนี่ยฝนฝนแล้งนะครับ ไม่ค่อยมีฝนนะครับ ก็ชัยณรงค์ไป เพิ่งออกไปไซต์งานไปตรวจงานที่เชียงรายมานะครับ เพราะว่าเขาให้ชัยณรงค์ไปออกแบบสวน แล้วก็ ทำ โรงปลูกพวกเมลอนพวกมะเขือเทศ พวกสวนผสมผสานนะครับชัยณรงค์ก็ไปทำให้แล้วก็จะทำให้สวยงามนะครับ วันนี้มาทักทายกันด้วย ดอกไม้ที่เพาะในถุงทรายนะครับ ประจำประจำนะครับ อวดถุงทรายประจำนะครับ ใครจะใช้ดินก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ใช้ไปนะครับ แต่ใช้ลงชอบท้าทายไงทรายมันไม่มีอะไร ไม่มีคุณค่า ไม่มีสารอาหารอะไรก็ใช้ทราย แต่ว่าใช้ปุ๋ย ซี เอฟ สอง ที่ ใช้อยู่นะครับ เห็นไหมฮะ สีสีสันเขาสวยไหมนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เพาะนะก็คือเอาไปจิ้มเอาเม็ดไปจิ้มลงไปเลย เพราะว่าเมล็ดเขาเล็กมากนะครับ เล็กเล็กมากๆเลย แล้วก็ไปจิ้มลงไปในทราย นะครับ <coughs> ก็ วันนี้นะครับชัยณรงค์เนี่ย ก็ปลูกทุกอย่างในทรายในถุงทรายนะครับ อันนี้เก็บมาเมื่อกี้มีคลิปการเก็บให้ด้วย อันนี้ก็คือที่โชว์ให้ดูกันก่อนว่าพริกที่ปลูกตรงบันไดนะครับ เมล็ดเนี่ยมาจากเมืองจีนนะครับชัยณรงค์ชอบมากเพราะว่าตอนที่ไปกินภัตตาคารจีนเนี่ยเขาทำให้ ให้ให้กินเนี่ยอร่อยมากนะครับ มันไม่เผ็ด แล้วก็เอาผัดหมูแล้วก็ใส่ซ่งเจียหรือหม่าล่านะครับ อร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวจะทำนะครับ เอ๊ะทำทำทำคลิปแล้วก็ให้พวกเราได้ดูกันด้วยดีไหมนะครับ เราจะได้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 ทำตามได้นะครับนะครับ อันนี้คือลงบันไดบ้านมาก็เก็บได้เลยนะครับ มีเยอะมากนะครับ ตอนนี้พริกอะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ลงจะเพาะ เพาะเสร็จแล้วถ้ามันมันงอกงามมันเยอะต้องทำไงดีครับ แจกดีไหมนะครับ แจกเพื่อนๆดีไหม ไม่แจกดีกว่าขายดีกว่านะครับ ขายดูจะได้ดูมีคุณค่ามีความน่าภูมิใจ เฮ้ยฉันได้สนับสนุนชัยณรงค์นะนะครับ อย่างเงี้ยจะจะจะมีความ จะจะสนุกกว่านะครับเนาะ วันนี้ชัยณรงค์ก็จะพูดเรื่อง น้ำฝนนะครับที่ฝนตกช่วงนี้แล้วมันมีผลต่อพืชนะครับ ฝนเนี่ยต้องมีนักวิทยาศาสตร์ของบ้านเราเนี่ยเอาไป เอาไป วิเคราะห์ว่ามันเพราะอะไรนะครับ มันมีผลต่อพืชต่อ พืชบางชนิด พืชบางชนิดอย่างเช่นพืชองุ่นอย่างเงี้ยนะครับ พวกผักชีอะไรพวกนี้ถ้าโดนฝนปุ๊บตายเลย แล้วก็พวกสลัดต่างๆโดนฝนปุ๊บมันก็ เหี่ยวเฉา เพราะฉะนั้นใครที่จะปลูกพืชในฤดูฝนนะครับ หรือปลูกให้มันตากฝนเนี่ยนะครับ จะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ เราต้องดูว่าพืชชนิดไหนมันมันตากฝนได้ พืชชนิดไหนมันตากฝนไม่ได้ เพราะว่าคนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะมี มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับก็จะหนึ่งเวลาฝนมันมีมีความเป็นกรดอ่อนๆมันก็จะไปกัดใบพืชทำให้พืชปากใบพืช เปิดเป็นแผลพอเป็นแผลปุ๊บก็จะมีเชื้อรานะครับมาเกาะนะครับพอเชื้อราเกาะปุ๊บมันก็แพร่ระบาดนะครับเชื้อราเป็นมันเป็นพวกฟังใจนะครับพอเวลามันเกาะปุ๊บมันก็จะแพร่เข้าไปในเส้นใยข้างในนะครับท่อน้ำลงน้ำเลี้ยงพืชพืชก็จะเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็จะเน่าแล้วก็จะตายนะครับเราก็คิดว่าอ๋อมันเป็นเพราะ โรคอะไรอะ เป็นเพราะโรคเชื้อรานะนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันต้องมีต้นเหตุมันต้องมีสาเหตุมากกว่านั้นนะครับนี่คือ ชัยลงฟันธงสาเหตุมาจากน้ำฝนแน่นอนนะครับเพราะว่ามีองุ่นที่ปลูกใน กลางแจ้งกับที่อยู่ใน โรงเรือนกรีนเฮาส์นะครับมันไม่เป็นไรในโรงเรือนกรีนเฮาส์ไม่เป็นไร แตกใบสวยงามนะครับ ทุเรียนไม่เป็นไรนะครับทุเรียนไม่เป็นไรนะครับมีหลายตัวที่เป็นนะครับเดี๋ยวชัยลงจะไปสำรวจดูอีกทีว่ามีมีอะไรบ้างที่ที่โดนน้ำฝนแล้วเป็นนะครับแต่พืชต้นใหญ่นี่ไม่ค่อยเป็นนะครับ หลายคนอาจจะสังเกตเฮ้ยทำไมเวลาโดนน้ำฝนหนักๆแล้วนะครับ ใบร่วงใบแห้งใบเหี่ยวใบเป็นสีดำขอบใบ แห้งนะครับขอบใบแห้งอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่า เขาโดน น้ำฝนกัดกร่อนก่อนนะครับแล้วก็เชื้อราเข้าไปทีหลังนะครับอันนี้เป็นหลักง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ใช้ลองปลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทดลองให้พวกเราดูทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกสวยๆพริกอร่อยอร่อยอันนี้ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้ทำเองกินได้นะครับก็เมื่อก่อนปลูกแต่พริกหยวกนะครับนี่เป็นพริกจีนนะครับก็สามารถปลูกได้ แล้วก็ใช้ทรายด้วยนะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ย ซี เอฟ สอง เท่านั้นเองนะครับ ซี เอฟ สอง มีมีคุณสมบัติก็คือทำให้พืชมีสีสันนะครับ แล้วก็เติบโต สม่ำเสมอสม่ำเสมอหมายว่าเขาไม่มีการหยุดนะครับเขาไม่มีการหยุดก็คือเติบโตไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ได้พุ่งแบบเวลาเราใส่ปุ๋ยยูเรียอะไรแบบนี้ถ้ายูเรียไปปุ๊บเนี่ยมันมันจะพุ่ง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 ขึ้นไปนะครับแต่ยูเรียมันไปขยายเซลล์พืชนะครับทำให้พืชดูโตนะครับแต่มันจะกรวงนะครับแต่พวกนี้ไปเพิ่มเซลล์นะครับไปเพิ่มเซลล์กับขยายเซลล์ไม่เหมือนกันนะครับ นะเข้าใจนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้ก็ทักทายกันเป็นประจำก็ชัยลงก็ coffee ตอนเช้านะครับแล้วก็ก็ coffee นะครับตอนเช้าแล้วก็มาทักทายทุกท่านนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ชัยลงเดี๋ยวก็จะมีคลิปต่างๆที่เล่าเรื่องที่ไปทำสวนผสมผสานให้นะครับเผื่อมีหลายคนที่ติด ใจประเด็นไหนนะครับ ก็จะได้ดูซ้ำดูดูดูแล้วก็อ๋อชัยณรงค์ทำแบบนี้อ๋อน้ำหยดชัยณรงค์วางแบบนี้คราวที่แล้วชัยณรงค์ถ่ายไม่ชัดนี่นะครับก็รอบนี้ได้เห็นชัดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูนะครับชัยณรงค์ก็จะค่อยๆปล่อยคลิปเดี๋ยวขอตัดต่อนิดนึงนะครับเพราะบางทีเสียงมันเบาบางทีมันมีเสียงลมกระพือเข้ามาอย่างเงี้ยอาจจะต้องตัดส่วนนั้นทิ้งไม่งั้นเดี๋ยวเราจะรำคาญกันนะครับแล้วก็เวลาเราดูผ่าน YouTube เนี่ยมันจะชัดกว่าที่ดูผ่าน Facebook นะครับเวลาชัยณรงค์ก็จะอัพทั้งสองที่นั่นแหละอัพไปที่ Facebook และอัพไปที่ YouTube นะครับทั้งสองที่เลยนะครับ YouTube สามารถปรับเป็น High Definition ได้นะครับ ภาพความคมชัดสูงได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ Morning นะครับกับชัยณรงค์ฟาร์มสวัสดีครับ